สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาไทย รายการที่นำเสนอเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับภาษาไทยในแง่มุมต่างๆ เราพบกันทุกๆวันอังคารเวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 8:30 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร คลื่นความถี่ FM 107.5 MHz วันนี้ผมอาจารย์ดร.ธนพล เอกพจน์ อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร จะมาชวนทุกท่านนะครับ ไปทำความเข้าใจในเรื่องของภาษากับการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ วันนี้หัวข้ออาจจะดูฟังเรียบง่ายนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันลึกซึ้งนะครับ ระหว่างภาษา วัฒนธรรมนะครับ ความปรารถนา แล้วก็ความเชื่อของมนุษย์ได้อย่างน่าสนใจเลยครับ คุณผู้ฟังครับ ภาษาคือเครื่องมือที่มนุษย์ใช้ในการสื่อสารนะครับ ในการแสดงออกถึงความคิด ความรู้สึก แล้วก็ความเชื่อรวมถึงความปรารถนาส่วนบุคคลด้วยนะครับ การขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็คือการสื่อสารกับสิ่งที่มนุษย์เชื่อว่ามีอำนาจเหนือธรรมชาติ เพื่อขอความช่วยเหลือ หรือแสดงความเคารพ แสดงความศรัทธา ภาษากับการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ จึงหมายถึงการใช้ภาษาเพื่อแสดงออกถึงความศรัทธา ความหวัง แล้วก็สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้านะครับ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อต่างๆ ดังตัวอย่างนะครับ ภาษากับการขอพรที่บอกว่า ขอให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัย หรือบอกว่าขอให้กิจการค้าขายเจริญรุ่งเรือง มีกำไรทุกวัน ขอให้ลูกสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ตั้งใจไว้ได้สำเร็จ ขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข มีความเข้าใจกัน ขอให้โชคลาภเข้ามา มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย โปรดดลบันดาลให้จุดๆนะครับ หรือบอกว่าลูกขอกราบวิงวอนต่อพระองค์ท่าน แม้จะเป็นคำสั้นๆนะครับ แต่ว่าคำขอพรเนี่ยจะแฝงด้วยความหวังนะครับ ที่ผู้ขอพรเนี่ยสื่อไปยังผู้รับสารซึ่งก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ นอกจากนี้เราจะพบว่าภาษาที่ใช้ในการขอพรเนี่ยจริงๆแล้วจะมีลักษณะนะครับในการใช้ภาษาที่เป็นคำเฉพาะนะครับ รวมถึงมีการใช้ภาษาที่สุภาพ น้ำเสียงที่อ่อนน้อม รวมถึงมีการใช้ประโยคที่แสดงความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างลึกซึ้งนะครับ ในเชิงของภาษาศาสตร์นะครับคำขอพรเหล่านี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบสำคัญอยู่6ส่วนด้วยกันนะครับ องค์ประกอบแรกก็คือตัวบ่งชี้การแสดงการขอพร ที่แสดงความปรารถนาแล้วก็ไม่พึงปรารถนานะครับ เช่นตัวบ่งชี้แสดงความปรารถนาเนี่ยมักจะเจอการใช้คำว่าขอให้ ขอให้เจอแต่ ขอให้มีแต่ ขอให้มีนะครับ ตัวอย่างนะครับ เช่นบอกว่า ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้พบแต่โชคลาภ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ หรือตัวบ่งชี้แสดงความไม่ปรารถนานะครับ หรือไม่พึงปรารถนาเนี่ย มักจะมีการใช้คำว่า ปราศจาก พ้นจาก คำว่าไม่นะครับ คำว่าหมด คำว่าอย่านะครับ ดังตัวอย่างที่บอกว่า ปราศจากหนี้สิน พ้นจากความทุกข์ ไม่ขัดสนเงินทอง หมดเคราะห์ หมดโศก หมดทุกข์ หมดโรค หมดภัย อย่าเจ็บ อย่าไข้นะครับ ซึ่งคิดว่าทุกๆท่านเนี่ย น่าจะเคยใช้คำบ่งชี้เหล่านี้นะครับ ในการขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ องค์ประกอบถัดมานะครับ คือคำขอพรก็คือถ้อยคำที่แสดงปรารถนานะครับของเรา ซึ่งถ้อยคำขอพรนี้จะอยู่หลังคำบ่งชี้อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ เช่นบอกว่าขอให้แล้วตามด้วยคำขอพรคือถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ขอให้มีโชคลาภ ขอให้ครอบครัวมีความสุข องค์ประกอบถัดมานะครับ องค์ประกอบที่3คือคำเน้นย้ำพิเศษเนี่ยก็คือถ้อยคำที่แสดงความหมายที่สื่อในถึงจำนวนมากๆนะครับ เช่นมักจะมีการใช้คำว่าเปี่ยม เช่นตัวอย่าง เปี่ยมไปด้วยความสุข หรือคำว่าไหลมาเทมาในตัวอย่าง เงินทองไหลมาเทมา หรือคำบอกว่ามากๆนะฮะ เช่น ขอให้มีเงินมีทองมากๆนะครับ หรือการใช้คำว่าตลอดปี คำว่าตลอดกาลนาน คำว่าตลอดไป หรือคำว่าทุกเดือนเนี่ยนะครับ ตัวอย่างที่บอกว่า ขอให้ได้โบนัสทุกเดือน ขอให้มีกินมีใช้ตลอดปีตลอดชาติ พวกนี้ก็จะเป็นคำเน้นย้ำพิเศษนะครับ องค์ประกอบถัดมานะครับ คือเป้าหมาย ก็คือการขอพรแก่ให้แก่ผู้ใด อาจจะเป็นการขอพรให้ตัวเองนะครับ หรือว่าเป็นการขอพรให้คนอื่นเนี่ย ถ้าขอพรให้ตัวเองเนี่ย มันจะมีการใช้คำอ้างถึงผู้ขอพรนะครับ เช่นการใช้คำว่าข้าพเจ้า คำว่าลูก ลูกที่ไม่ได้หมายถึงบุตรนะครับ ลูกช้างนะ ผม หรือในบางบริบทเนี่ยอาจจะไม่มีคำดังกล่าวนะครับ ตัวอย่างที่บอกว่าขอให้ได้คู่ครองที่ดี ขอให้หน้าใส ขอให้เรียนเก่งๆ ขอให้มีความสุขทุกคืนวัน อันนี้ก็จะเป็นการ เป้าหมายก็คือการขอพรให้ตัวเองนะครับผม ถัดมานะครับ การขอพรให้ผู้อื่น อาจจะเป็นบิดามารดาญาติพี่น้องนะครับ คู่ครอง บุตรธิดา รวมถึงปิยมิตรนะครับ ซึ่งอาจจะระบุในภาพรวมก็คือการใช้คำเรียกญาตินะครับ เช่น ขอให้คุณพ่อและคุณแม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เป็นร่มโพร่มไทรของลูกๆไปนานๆนะครับ หรืออาจจะระบุชื่อไปเลย เช่นบอกว่า ขอให้นายธนพลเอกพจน์ ลูกชายของดิฉัน มีหน้าที่การงานที่มั่นคง เทวดาคุ้มครองรักษาประมาณนี้นะครับ องค์ประกอบถัดมานะครับก็คือองค์ประกอบที่5ก็คือความคาดหวัง ก็คือการใช้ภาษาในการที่จะแสดงความคาดหวังจากสิ่งที่ขอพรที่อาจจะแสดงการคาดหวังผลนะครับในชาตินี้หรือในชาติหน้า เช่นการแสดงความหวังผลในชาตินี้นะครับอาจจะมีการใช้คำว่าปีนี้เช่นตัวอย่างขอให้ปีนี้เป็นปีทองมีคำว่าปีนี้นะครับหรืออาจจะเจอคำว่าโดยเร็วเช่นขอให้ลูกประสบความสำเร็จและร่ำรวยโดยเร็วนอกจากคำว่าโดยเร็วเนี่ยอาจจะมีการใช้คำว่าโดยพลันก็ได้ นอกจากนี้นะครับการแสดงความคาดหวังเนี่ยที่หวังผลในชาติหน้าเนี่ยมักจะมีการใช้คำว่าชาติหน้านะครับในคำขอพรเช่น ถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดมาเป็นเนื้อคู่กันอีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแสดงความคาดหวังก็คือองค์ประกอบที่5ส่วนองค์ประกอบสุดท้ายคือองค์ประกอบที่6นะครับก็คือคำลงท้ายก็คือการใช้ถ้อยคำเมื่อจบคำอธิษฐานหรือขอพร ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเจอคำว่าสาธุนะครับในสังคมไทยเช่นบอกว่าขอให้ปีนี้เป็นปีทองของผมด้วยเทอญสาธุ อาจจะย้ำสาธุ 2-3 ครั้งก็ได้ ซึ่งเราจะพบว่าประเด็นในการขอพรนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับค่านิยมในสังคมไทยเราด้วยนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยจะมายกตัวอย่างนะครับให้คุณผู้ฟังรู้จักประมาณ8ค่านิยมด้วยกันที่เราพบใน คำขอพรต่อเทพเจ้านะครับ เช่นอันแรกนะครับค่านิยมเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ความงามเราจะเจอคำขอพรเช่นที่บอกว่าขอให้หายจากโรคหัวใจ ขอให้สมองแจ่มใส ไม่เจ็บไม่เครียดนะครับหรือบอกว่าขอให้กลับมาเดินได้อีกครั้ง ขอให้หล่อขาวใสเหมือนเกาหลีนะครับอันนี้ก็จะเป็นคำขอพรที่เรามักจะเจอในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ2นะครับค่านิยมเกี่ยวกับวัตถุสิ่งของและเงินทอง เช่นตัวอย่างขอให้คุณแม่ซื้อ iPhone รุ่นใหม่ให้ทีเถอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะหรือขอให้มีบ้านหลังโตๆขอให้มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่1งวดนี้เลยนะครับ ค่านิยมถัดมาค่านิยมที่3นะครับค่านิยมเกี่ยวกับ อาชีพการงานที่ดูแบบเบาสบายรายได้ดีแล้วก็มั่นคงนะครับเราก็มักจะเจอคำขอพรนะครับที่บอกว่าขอให้ทำงานสบายๆเงินเดือนสูงๆหรือขอให้ได้เงินเดือนและโบนัสเยอะๆนะหรือบอกว่าขอให้ได้งานที่มั่นคงเจ้านายรัก ขอให้ได้รับราชการ ขอให้สอบติดครูขอให้สอบติดพยาบาลขอให้สอบติดหมอนะครับ ถัดมานะครับค่านิยมเกี่ยวกับการมีครอบครัวที่สมบูรณ์เช่นตัวอย่างคำขอพรนะครับเช่นบอกว่าขอให้ลูกอยู่ในโอวาท ขอให้ได้สามีและลูกที่ดี ขอให้มีลูกหลานมากๆดูแลยามแก่เฒ่านะครับ ค่านิยมถัดมาค่านิยมที่5เกี่ยวกับการยกย่องอำนาจ ยกย่องเกี่ยวกับยศถาบรรดาศักดิ์นะครับการมียศถาบรรดาศักดิ์แล้วก็ตำแหน่ง โดยผู้ขอพรเนี่ยจะขอพรให้ตนเองนะครับมีอำนาจมียศหรือมีตำแหน่งเช่นบอกว่าขอให้มีบริวารเยอะๆขอให้ได้เป็นเจ้าคนนายคน ขอให้สอบได้เป็นผอ. ค่านิยมที่6นะครับค่านิยมเกี่ยวกับการเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยของรัฐที่มีชื่อเสียงนะครับเช่นอาจจะมีคำขอพรที่ขึ้นต้นด้วยว่าขอให้ได้คณะจุดๆๆขอให้สอบติดมหาวิทยาลัยนเรศวรประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับเป็นค่านิยมที่7นะครับบอกว่าค่านิยมเกี่ยวกับการรักเดียวใจเดียวเราก็มักจะเจอนะครับคำขอพร ที่กล่าวว่าเกิดชาติหน้าฉันใด ขออย่าได้เจอคนเจ้าชู้นะครับอันนี้ก็จริงๆเพื่อนของผมเองเนี่ยก็มีคำขอพรนี้นะเคยกล่าวคำขอพรนี้ก็เลยยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังฟังด้วยนะครับถัดมานะครับค่านิยมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นค่านิยมสุดท้ายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในสังคมไทยเราอาจจะมีค่านิยมอื่นๆเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะขอยกเพียง8ค่านิยมด้วยกันนะครับค่านิยมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับจะเป็นค่านิยมที่เกี่ยวเนื่องกับศาสนานะครับเช่นเอาอาจจะขอพรว่าขอให้หมดกรรม ขอให้เจริญในธรรม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรม ขอให้ข้าพเจ้ามีบุญบารมีสูงส่งประมาณนี้นะครับเหล่านี้ก็จะเป็นค่านิยมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะครับ ดังนั้นทุกท่านจะเห็นได้ว่าภาษา กับการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่เพียงเป็นถ้อยคำแห่งการสื่อสารเท่านั้นนะครับแต่มันคือเสียงสะท้อนของหัวใจมนุษย์ที่เต็มไปด้วยแรงศรัทธาความหวังแล้วก็ความปรารถนาดีทุกถ้อยคำที่เปล่งออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นขอพรให้มีสุขภาพแข็งแรงขอให้ครอบครัวปลอดภัยขอให้ชีวิตราบรื่นล้วนแสดงถึง ความหวังนะครับในสิ่งที่ดีงาม และพลังของศรัทธาที่อยู่ในใจของเราทุกคน ภาษาจึงไม่เพียงเป็นเครื่องมือสื่อสารนะครับแต่ยังเป็นสะพานเชื่อมระหว่างมนุษย์กับสิ่งที่เรายึดถือเชื่อมั่นนะครับเป็นเสียงของจิตวิญญาณที่บอกเราว่ามนุษย์ยังมีหวังแม้ในวันที่เราอาจจะเหนื่อยล้านะครับแต่เราก็ยังมีคำขอพรเป็นที่พึ่งทางใจ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับเคยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ้างไหมและในคำนั้นเนี่ยคุณใช้ภาษาอย่างไรเพื่อสื่อความศรัทธาและความหวัง รายการโลกกว้างกับภาษาไทยขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟัง และขอขอบพระคุณข้อมูลจากงานวิจัยเรื่องการขอพรต่อเทพเจ้าไท้ส่วย ค่านิยมกับความต้องการของมนุษย์ของรองศาสตราจารย์ดร.สุภชัยตาวิชัยอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทยคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรที่ช่วยเปิดมุมมองใหม่ ให้เราเข้าใจว่าภาษาไม่เพียงถ่ายทอดเสียงแต่ยังถ่ายทอดและสะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งจิตวิญญาณความเชื่อและความหวังของมวลมนุษย์ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับเวลาเดิมกับผมอาจารย์ดร.ธนพลเอกพจน์วันนี้ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ